DLIT Classroom ห้องเรียนแห่งคุณภาพ ห้องเรียนจากครูต้นแบบของโรงเรียนชั้นนำระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 อัดแน่นด้วยความรู้จากกลุ่มสาระการเรียนรู้ทั้ง 5 วิชา วิชาสังคมศึกษา
เดี๋ยววันนี้ครูจะพานักเรียนไปเที่ยว บริเวณที่เขามีการทำสังคายนากันนะคะ พร้อมยัง
ภาษาไทย
คำว่าอะไร กาต้มน้ำ กาต้มน้ำเป็นคำมูลหรือคำผสม คำผสม ผสมจากคำว่าอะไร
คณิตศาสตร์
จำนวนบวกหรือจำนวนลบ จำนวนบวก เพราะฉะนั้นคำตอบต้องตอบเป็นบวก ถูกไหมคะ จากนั้นนำมา6ลบออก
วิทยาศาสตร์
กระดาษลิตมัสสีอะไรเอ่ย ลองเดาสิ อันนี้เป็นกระดาษลิตมัสสีน้ำเงินนะคะ เราจะเอากระดาษลิตมัส อันนี้สีน้ำเงินเรา
และภาษาอังกฤษ
แสดงก็คือ will go to school will buy a car will study English พวกนี้ทั้งหมด นักเรียนครับ แค่นี้นักเรียนก็สามารถพูด
ถ่ายทอดการจัดการเรียนรู้ในหัวข้อที่ยากเพื่อช่วยเหลือครูในห้องเรียนปลายทาง ห้องเรียนแห่งคุณภาพ DLIT Classroom เปิดเรียนพร้อมกันแล้ววันนี้